สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้ศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน ฟุตบอล มีให้ลุ้นให้ได้เชียร์กันเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะครับโดยที่ ลีกหลักลีกใหญ่ของยุโรปกลับมาเปิดฤดูกาลอีกหนึ่งลีก ก็คือบุนเดสลีกาของเยอรมัน ส่วนลีกเอิงของฝรั่งเศสที่เปิดฤดูกาลก่อนใครๆนะครับมีหนึ่งคู่ในคืนนี้เวลาตีสองโอลิมปิกลียงเจอกับนีมส์นะครับ ลียงนั้นได้ เคลียร์ กองหน้าคนสำคัญได้ลงตัวแล้วนะครับก็คือเมมฟิสเดปายที่ ตกลงว่าไม่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับยังอยู่ช่วยทีมยังอยู่กับทีมต่อไป ก็ถือเป็นข่าวดีของรูดี้กาเซีย โค้ชหรือว่าเทรนเนอร์นะครับวันนี้น่าจะจัด เดมปาเมมฟิสเดปายนั้นลงไล่ล่าทำประตูอีกเพราะว่าสามนัดที่ผ่านมานี่ทำไปแล้วสี่ประตูนะครับสำหรับเดปาย แต่ว่าผลงานสองนัดหลังสุดที่ไม่ชนะนะครับเล่นไปแล้วสามนัดชนะนัดแรกชนะติชง สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอล่าสุดนั้นแพ้ด้วยวันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับสำหรับลียงที่ได้เล่นเป็นเจ้าถิ่น ส่วนนีมส์ผู้มาเยือนนะครับผลงานสามนัดก็ ชนะนัดเดียวครับ ชนะหนึ่ง แพ้สอง สถิติเจอกันเมื่อ สามนัดหลังสุดนี่เป็นลียงชนะตลอดนะครับนัดล่าสุด ถล่มไป สี่ศูนย์ ไปเยือนด้วยโดยครั้งนั้นผู้เล่นนีมส์เหลือเก้าคน นะครับแล้วก็มีชนะ เฉือน สามสอง แล้วก็ชนะ สองศูนย์ เป็นสามนัดล่าสุดที่เจอกัน นะครับ วันนี้ ลียงนะครับก็จะขาดผู้เล่นอย่าง เลเน่อาดิเลสที่เจ็บรวมทั้งมี อาวานะครับที่ติดโทษแต่ว่าถ้าจัดแนวรุก สามคนลงพร้อมกันนะครับเมมฟิสเดปาย นะครับรวมทางอีเคมบี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นนักเตะ น่าสนใจมากเป็นแนวรุกอีกคนหนึ่งที่น่าจะลงมา ไล่ล่าตะข่ายได้ก็คือเดมเบเล่นะครับถ้าเดปายเดมเบเล่ เอเคมบี้ลงพร้อมกันนี่มาน่าจะ สร้างความปั่นป่วนให้กับกองหลังนีมส์ผู้มาเยือน ก็เลยมองไปที่วันนี้ ต้องกลับมาแล้วนะครับลียงเพราะว่าบรรยากาศในทีมถือว่า กลับมาสดใสขึ้นเพราะว่า กองหน้าคนสำคัญยังอยู่กับทีมต่อไป ดูแล้วชนะ หนึ่งประตูยังน้อยไปครับลียงเชื่อว่าทำได้ครับลียงเอาชนะนีมส์ที่สถิติลียงนั้นเหนือมาโดยตลอดด้วยผลต่าง สองประตู นะครับลุ้นเชียร์ลียง ซึ่งบอลฝรั่งเศสดูอาจจะพลิกความคาดหมาย หลายๆวันที่ผ่านมาแต่ว่าคืนนี้ไม่น่าจะ พลิกล็อกนะครับชัยชนะสามแต้มเป็นของเจ้าถิ่นอย่างโอลิมปิกลียงครับ สำหรับท่านสมาชิกและทุกท่านสามารถติดตาม ข้อมูลได้ทาง ไลน์ แอด แอดไปที่ ทีเด็ด เก้าสิบ เอส ที่ ดี อี ดี เก้าสิบ เอส จะได้รับข้อมูลแบบ Exclusive นะครับรวมทั้งแนะนำให้ติดตามทางช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บอล เก้าสิบ ดอท ซี โอ บี เอ แอล แอล เก้าสิบ ดอท ซี โอ จะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลได้จากทั่วโลก ขอทุกท่านโชคดีครับ